สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เตรียมต้อนรับปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน จะมีปาฏิหาริย์เรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอก ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ รับฟังอย่างมีสตินะคะฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ แปดถ้วย Empress Star พลังงานค่อนข้างดีมากๆ เจ็ดไม้เท้า หกถ้วยนะคะ Chariot Hierophant Moon Page of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้าย Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดี ไปสู่สิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งเลวร้าย โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเติบโตมากขึ้น บางท่านที่กำลังมองหางานใหม่ก็มีโอกาสได้เจองานที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า เป็นงานที่จะสร้างความมั่นคง แล้วก็ทำให้คุณได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ จนมีคนเล็งเห็น พร้อมที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังอิ่มตัวกับงานเก่า ก็เลยมองหางานใหม่ มองหาโอกาสใหม่ๆที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น เป็นงานที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของความก้าวหน้าก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน เป็นดวงของความอุดมสมบูรณ์ ความสบายอกสบายใจ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น คุณสามารถหาทางแก้ไขได้ เอาตัวรอดได้นะคะ หรือสิ่งที่มันติดขัดก็จะราบรื่นมากขึ้น ปัญหาบางเรื่องเหมือนมันจะแย่นะคะ แต่อยู่ๆมันก็มีตัวช่วยทำให้คุณสามารถหาทางออกของปัญหา แล้วก็หลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้ มีดวงได้รับความเมตตาเอ็นดู มีคนคอยช่วยเหลือคอย support ทำอะไรก็ตามมักจะได้รับกำลังใจที่ดีมากๆนะคะ อาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะที่คอย support คุณเล็งเห็นในความสามารถพร้อมที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับเราโอกาสในการสร้างงานสร้างเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครที่ดีกับเราขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้ได้รับความรักความเมตตาเพิ่มมากขึ้น ใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะคะ พืชสวนพืชไร่นะก็จะได้รับผลผลิตที่ดีสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ มีดวงชะตาที่สดใสขึ้นเรื่อยๆ จากที่ชีวิตมีแต่ความลำบาก มีแต่ความขัดสนต่างๆนะคะ นับจากนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตจากที่มืดมนก็เหมือนมีแสงสว่างที่จะส่องนำทางไปสู่ความหวัง ไปสู่ความสำเร็จได้ดีมากๆ จะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ มีผลงานที่โดดเด่นนะจนได้รับการโปรโมทก็ได้ บางคนมีข่าวดีเรื่องของการปรับตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างดีเยี่ยม ทำงานเก่งนะจนมีคนอยากมาร่วมงานกับเราสนใจในตัวคุณมากขึ้น แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ เสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินนะเสน่ห์ที่ดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิต บางทีบทชีวิตที่มันจะดีขึ้น ก็ดีขึ้นราวเกิดปาฏิหาริย์แต่บทจะมีแต่เรื่องแย่ๆนะคะ ก็อย่าได้ท้อชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลงปะปนกันไป ยามขึ้นแล้วก็อย่าเหลิง จงอดทนแล้วก็เพียรพยายามกระทำแต่สิ่งที่ดีไว้นะคะ ในยามที่เจอแต่เรื่องแย่ๆนะเราก็ขอให้อดทนเพื่อที่จะผ่านพ้นความยากลำบากนั้นไปได้นะคะ ก็เหมือนเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะสอนให้เราเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น ความเก่งนะความ เพียรพยายามตั้งใจ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แล้วก็จะได้เจอปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ถ้าคุณยิ่งบุกยิ่งลุยนะยิ่งต่อสู้ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณอาจจะต้อง อาวิ่งเต้นในบางเรื่องนะคะ ต้อง active นะต้องดิ้นรน แต่ความกระตือรือร้นของคุณ ความมีไฟมีพลัง จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนาอย่างแน่นอน หากคุณกำลังปกป้องผลประโยชน์ของคุณ ปกป้องคนที่คุณรัก คุณก็สามารถทำสำเร็จด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังแข่งขัน ต่อสู้กับอะไรบางอย่าง คุณก็จะได้รับชัยชนะ ได้เหรียญรางวัล ได้รับคำชื่นชมยินดีที่ดีมากๆ ใครที่ทำงานที่ต้องบุกต้องลุย งานที่ต้องเสี่ยงภัยหน่อยนะคะ อย่างเช่นเป็นทหาร ตำรวจ เป็นอาสาสมัคร งานที่ต้องเจอความท้าทายนะ ช่วงนี้ดีมากๆ คุณสามารถทำภารกิจต่างๆ ให้รุ่ร่วงสำเร็จด้วยดี ได้รับคำชื่นชม มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้รับการยอมรับ มีคนชื่นชมชื่นชอบดีมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่อยากเจอนะ ได้เจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนที่เราเคยรู้จัก เป็นคนคุยเก่าก็ได้นะคะ ที่มีโอกาสได้หวนกลับมา มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ถ้าต่างคนต่างโสด ก็มีโอกาสที่จะได้มาปลูกต้นรักต้นใหม่กันอีกครั้ง แล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีมากๆ หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่คุณเคยมีความผูกพันก็ได้นะคะ มีความรู้สึกที่ดีกับสถานที่นี้ เหมือนเราได้ย้อนวัยนะ กลับไปสู่สถานที่ที่มันสร้างความสุข สร้างความทรงจำที่ดีให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ ก็จะเป็นความรักความผูกพันเก่าๆที่มันหวนกลับมาทำให้เรามีความสุข ทำให้เราได้รำลึกถึงสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง พอเหมือนเราได้คิดถึง ก็ทำให้เรามีความสุขขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็มีดวงของการเดินทางที่ดีด้วยนะ ใครมีแผนเดินทางช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะไปคว้าความสำเร็จ มีโชคลาภจากการเดินทาง เราไปดีลงานไปเสนองานที่ใดก็จะได้รับผลตอบรับที่ดี รวมถึงมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเอง อาจจะหมายถึงรถคันใหม่นะคะ ยานพาหนะคันใหม่ก็ได้นะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายนะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย หรือได้เป็นเจ้าของกิจการที่มีอำนาจในการสั่งการ อำนาจในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น ทำให้คุณต้องอดทน บางทีความอดทนนั่นแหละ ที่จะทำให้สถานการณ์ที่มันดูแย่อยู่พลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะ ขอให้มีสติในทุกๆการกระทำไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต ก็จะทำให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ เจอปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะในสิ่งที่คุณปรารถนา อาจจะเป็นเงินพิเศษ เงินโบนัส เงินค่าล่วงเวลา หรือเงินที่คุณไปลงทุน ไปเก็งกำไรอะไรไว้ก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกัน หรือเป็นผลตอบแทนต่างๆที่เราสมควรได้รับก็จะได้นะโชคลาภทางการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะเข้าข้างคุณแล้ว หยิบจับอะไรช่วงนี้ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทอง หรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันส่งผลดีกำลังออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจอยู่ก็ได้นะคะนะการทำอะไรใหม่ๆนั้นมันจะเหมือน เป็นการเพิ่มลู่ทางในการหาเงินนะในการสร้างอาชีพเพิ่มมากขึ้นด้วย คุณจะได้เจอจังหวะชีวิตที่ดี เจอจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะทำให้คุณได้เจอความสำเร็จ ได้เจออาชีพที่ใช่นะคะ เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น แล้วก็มีดวงของการได้รับมรดกตกทอดนะ ได้ทรัพย์สินมีค่าที่ได้มาโดยเสน่หา ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่คุณสามารถนำมาต่อยอดเพื่อสร้างในสิ่งที่คุณต้องการให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ มีดวงที่จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้ด้วย เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจ โชคชะตาเริ่มที่จะเข้าข้างคุณแล้ว ทำอะไรก็ดูราบรื่นมากขึ้น จากที่มีแต่เรื่องติดขัด มีแต่ปัญหานะคะ ตอนนี้เหมือนทุกอย่างลงตัว เริ่มเข้าที่เข้าทาง ทำอะไรก็ดูดี ดูจะประสบความสำเร็จในทุกทิศทุกทาง แต่ก็อย่าเหลิงกับคำทำนายนะคะ เรายังคงต้องขยันทำมาหากินนะ ต่อสู้ฝ่าฟันกันต่อไป ยามขึ้นอย่าเหลิง ยามลงเราก็อย่าท้อนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนก็คือ บางทีอย่าไปกังวลกับอนาคตมากเกินไป หรือกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ คิดเยอะคิดมากอาจจะทำให้คุณเครียดได้ แล้วก็เหมือนเป็นการกดดันตัวเราเอง บางเรื่องเราก็ต้องปล่อยจอยบ้างนะคะ คิดเยอะไปมันปวดหัวเปล่าๆ เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่ออนาคตก็จะดีตามไปด้วย แล้วก็อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิต อย่างเช่นพวกคำดูถูกดูแคลน หรือคนที่คิดลบนะคะ เราอย่าไปใส่ใจ ถอยห่างให้ไกลเลยนะ คนที่คิดไม่ดีกับเรา แต่เราก็อย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้นนะ อย่าไปจงเกลียดจงชังนะคะ ใครทำอะไรได้อย่างนั้น เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดดีกว่า หรืออะไรที่สามารถอโหสิกรรมให้กันได้ ก็ขอให้อโหสิกรรมให้กันนะ ถ้าเราทำได้นี่ชีวิตจะดีขึ้นแบบร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ การจะไป คิดไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้างความทุกข์นะสร้างวิบากกรรมซะเปล่าๆนะคะจงทำตัวเองให้มีความสุขนะแล้วชีวิตของคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะเรื่องความรักนะก็ดูเหมือนจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ดีที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับคนโสดอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจที่เจอกันแบบเหมือนบุพเพสันนิวาสเป็นคนที่คุณอาจจะแอบชอบแอบรู้สึกดีอยู่ก็ได้นะที่เขาคนนั้นอาจจะรู้สึกดีกับคุณอยู่แล้วนะคะเหมือนต่างคนต่างมีหัวใจที่ตรงกันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันก็มีโอกาสได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะเป็นปาฏิหาริย์ความรักที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะหรือหากเป็นความรักสำหรับคนมีคู่เป็นช่วงที่มีความเข้าอกเข้าใจกันดีจะทำอะไรก็ตามดูจะคอยส่งเสริมคอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้างกันเสมอนะคะแต่ก็ระวังเรื่องของความหึงหวงด้วยนะอาจจะด้วยรักมากก็หวงมากด้วยนะคะรวมถึงต่างคนก็อาจจะมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามก็อาจจะมีเรื่องของความน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นบ้างนะก็ควรจะลดลดลงมาบ้างนะคะพยายามใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันให้มากๆแล้วก็หมั่นเติมความหวานเติมความห่วงใยให้กันด้วยอย่าให้ความรักจืดชืดจืดจางเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาได้นะคะก็ขอให้พูดจาดีๆต่อกันใส่ใจซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยนะอภัยซึ่งกันและกันก็จะทำให้ความรักนะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นราศีที่จะมีปาฏิหาริย์ข่าวดีเกิดขึ้น คือโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอสิ่งที่เหมาะสมกับเราได้ไปอยู่ในที่ที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะแต่เราก็ต้องพยายามแสวงหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะบางทีแค่เราปรับเปลี่ยนความคิดพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆก็จะเจอสิ่งที่ดีเจอสิ่งที่ทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะก็ขอให้กระทำแต่สิ่งที่ดีไว้แล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ